สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองสำหรับกราฟทองแท่ง day จบเขียวค่ะนะคะจบเรียบร้อยค่ะ และอยู่ area แนวรับนะคะจบเขียวเรียบร้อยวันนี้นะคะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องมองหน้า buy นะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ buy กัน เอช สี่ ค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นโซนต้านของ เอช สี่ นะคะ เป็นราคาที่เคยมาครั้งที่แล้วค่ะ แล้วโดนกดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง กัน ถ้าเราจะ buy จะ buy ที่ไหนนะคะ เนื่องจาก day นั้นมีแรง buy ค่ะ ถ้า buy จะ buy ที่ area แนวรับนะคะ ตรงโซนนี้ หนึ่ง และตรงโซนนี้ สอง เพราะว่ากราฟกำลังนะคะ ธรรมชาติของกราฟคือมันจะต้องย่อก่อนแล้วมันค่อยขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเบรกก่อนนะ ดังนั้นวันนี้เราจะเทรดหน้า buy ที่แนวรับโซนนี้ นะคะเทรดหน้า buy ที่แนวรับโซนนี้ สอง ราคา ราคาแรก หนึ่งแปดแปดสอง ราคาที่เอ่อนะคะถึงราคา หนึ่งแปด เจ็ดแปด และแนวรับต่อมาอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหกหก นะคะ กราฟทองนะคะ เฟดเฉลยเรียบร้อยนะคะ บอกว่าจะขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะนะคะรอเทรดตามเฟดเลยนะคะ เฟดบอกว่าขึ้นนะคะ เมื่อคืนมีข่าวเฟดตอนประมาณตีหนึ่งนะคะ ใครที่นั่งเฝ้าข่าวก็เห็นได้ว่ากราฟสวิงแบบไหนนะคะ วิ่งแท่งเดียวเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับการวิ่งแท่งเดียวของเขาเมื่อวานจากราคา หนึ่งแปดหกสอง นะคะ หนึ่งแปดหกสอง มาที่ราคา หนึ่งแปดแปดแปด นะคะ โดยประมาณนะคะเอ่อหกสองมาแปดแปด ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะคะ สองพัน อ่ะ สองพัน สองพันสี่ สองพันห้า นะ ในแท่งเดียวประมาณนี้ นี่แหละคือการวิ่งของเฟดนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้าวงการ Forex นะคะ ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ การวิ่งของข่าวเฟดนั้นแรงดังนั้นนะคะ ถ้าถูกทางก็คือรวย ถ้าผิดทางก็คือนะคะไปส่วนไปอีกทาง แต่สำหรับโค้ชแพมจะไม่จะไม่ชนข่าวนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวเขาบอกเองแหละ เดี๋ยววันนี้เขาจะขึ้นจะลงจะลง เดี๋ยวเราก็หาที่เข้าเทรดแบบนี้ง่ายกว่านะคะ รอให้เขาชัดๆดีค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานโค้ชแพมก็บอกว่ามันอยู่ day มันอยู่รับ day มันอยู่รับ day แต่ว่ามันจะนะคะ มันจะย่อถึงไหนไปยังไง โอเค สรุปว่าเฉลยเรียบร้อยนะคะ ไม่ลงไปถึงแนวรับที่วางแผนไว้ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้นะคะเทรดหน้า buy นะคะ ยังไงก็หน้า buy ค่ะ รอให้เกิดแบบสวยๆ ยังไงก็ buy ขึ้นแน่นอนนะคะโอกาสที่จะขึ้นถึงก็นะคะ มีโอกาสราคาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะคะ วันนี้สวยมาก แต่ว่ารอกราฟไปที่โซนแนวรับนะคะ แล้วก็รอนะคะ buy เข้ามาแล้วก็จะได้กำไรนะคะ นี่คือแผนการเทรดของกราฟทอง ตรงนี้จะเป็นโซนต้านนะคะ ถ้ามาที่นี่คือต้านค่ะนะคะอ่านะคะ นี่คือแผนการเทรดของเช้าวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีนะคะอ่าวันต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ก่อนวัน Non-Farm นะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ Non-Farm ค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์ Non-Farm นะคะ ก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันนะสำหรับโค้ชแพมมองว่าการที่เรามาตลาด Forex กำไรมากกำไรน้อยขอให้ท่านได้กำไร ถือว่าเรามาหาเงินในทุกๆวัน ถือว่าเรามีรายได้ในการเทรดทุกๆวันนั่นคือประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วนะคะ จะได้กี่จุดจะได้จุดที่ดีที่สุดหรือไม่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราได้กำไรทุกวันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ ชนะทุกวันมีกำไรทุกวันนั่นคือการประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์นะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันสำหรับใครที่สนใจเรียนสามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ธนโรสองสามสี่